แก้ที่สาเหตุปลายเหตุคือคุณผอมลงแน่นอน สิบเหตุผลที่คนลดความอ้วนแล้วไม่ผอมลงนะครับผมสรุปง่ายๆเลยสิบข้อผมว่าถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้นที่ลดความอ้วนแล้วรู้สึกว่ามันไม่ลงมันตัวไม่เล็กลงสัดส่วนไม่ลงผมว่าคุณน่าจะมีหนึ่งในสิบข้อนี้คุณจับสักหนึ่งข้อนะครับแล้วไปแก้ไขปัญหาผมเชื่อว่าคุณจะสามารถลดความอ้วนได้แน่นอนข้อที่หนึ่งคือคุณด่วนสรุปเร็วเกินไปผมอ่าน paper นะครับแล้วก็ได้มีโอกาสเนี่ยช่วยคนไทยลดความอ้วนมาเกิน เจ็ดแสน คนตลอดสามปีผมเห็นลักษณะของคนที่ลดความอ้วนเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆกันคือบางคนจะลดความอ้วนแล้วลดเลยแต่หลายๆคนนะต้องรอถึงสามเดือนต้องรอปรับตัวก่อนปรับอาหารปรับเวลานอนปรับการออกกำลังกายหลายอย่างครับจนกว่าจะลดได้ดังนั้นปรับปรับและปรับคือเคล็ดลับของผมครับไม่มีสูตรตายตัวสำหรับทุกคนดังนั้นยังไงคุณก็ต้องปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันข้อที่สองคือนอนไม่พอเวลาคุณนอนไม่พอมันจะทำให้คุณเนี่ยเดินช้าลงในวันถัดไปพอเดินช้าลงคุณดูง่วงซึมๆอัตราการเผาผลาญก็ลดลงครับเป็นเรื่องปกติสามคือคุณหิวบ่อยเวลาคุณหิวบ่อยเนี่ยมันน่ากลัวมากนะครับสมมุติว่าคุณซื้อน้ำมาเนี่ยถ้าคุณหิวปุ๊บคุณจิบน้ำหวานหิวปุ๊บคุณจิบน้ำหวานคุณรู้สึกว่าวันหนึ่งคุณไม่เห็นกินอะไรเลยแต่ทำไมคุณอ้วนขึ้นนั่นแหละครับเรื่องการหิวบ่อยเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้คุณเนี่ยค่อยๆอ้วนขึ้นโดยไม่รู้ตัวสี่คือเครื่องดื่มเครื่องดื่มที่ใส่ไซรัปมีงานวิจัยว่ากระตุ้นให้เกิดการสะสมไขมันรอบเอวโดยเฉพาะ High Fructose Corn Syrup ลองไปเปิดดูครับมันจะเขียนว่า High Syrup หรือเป็น High Fructose Corn Syrup พวกนี้ส่วนใหญ่มีงานวิจัยว่ากระตุ้นให้เกิดไขมันในช่องท้องได้ค่อนข้างง่ายทำให้การลดความอ้วนช้านะครับห้าคือโภชนาการไม่ครบโภชนาการไม่ครบคือกินแต่ข้าวขัดสีกินแต่แป้งขัดสีกินแต่น้ำตาลบ่อยๆแบบนี้ทำให้ได้พลังงานส่วนหนึ่งเกินนะครับ ผมแนะนำว่าให้ทานเปลี่ยนจากข้าวแป้งน้ำตาลที่ขัดสีกลายเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ไม่ขัดสีเช่นง่ายๆเลยข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมนิลแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือถ้าอยากจะทานให้อิ่มมากขึ้นนะครับผมแนะนำว่ากินข้าวที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนพวกข้าวกล้องเนี่ยรวมกับโปรตีนและผักจะทำให้เราสามารถนะครับได้โภชนาการอย่างเต็มที่ไขมันก็กินได้นะบางคนบอกว่าไขมันกินแล้วอ้วนผมบอกได้เลยว่าไขมันกินแล้วไม่อ้วนถ้าเรานะครับกินไขมันจากธรรมชาติแล้วก็ลดข้าวแป้งน้ำตาลลงมาสักหน่อยนึงเพื่อไม่ให้พลังงานของข้าวกับพลังงานของไขมันเนี่ยรวมกันแล้วเกินความจำเป็น หกคือน้ำที่ไม่เพียงพอน้ำที่ผมชอบมากคือน้ำเปล่าน้ำเปล่าเนี่ยถ้าเราดื่มนะครับวันละ สองจุดห้า ถึง สาม ลิตรจะทำให้อาการหิวบ่อยหายไปคนที่ดื่มน้ำไม่พอจะทำให้มีอาการหน้ามืดพอหน้ามืดเสร็จปุ๊บก็นึกว่าตัวเองน้ำตาลต่ำก็ไปหาน้ำหวานอีกก็เลยทำให้ผอมค่อนข้างช้าดังนั้นอาการหน้ามืดอาจจะไม่ได้เป็นจากขาดสารอาหารนะครับเป็นจากขาดน้ำเจ็ดมีโรคบางอย่างซ่อนอยู่เช่นไทรอยด์ต่ำต่อมหมวกไตทำงานผิดปกติมีถุงน้ำในรังไข่หรือว่าเป็นภาวะดื้อต่ออินซูลินก็เป็นได้อันนี้ผมให้คำแนะนำได้ยากต้องปรึกษาหมอเฉพาะทางอายุรกรรมต่อมไรท่อจะช่วยได้แปดคือยาโรคประจำตัวเช่นยาจิตเวชยาต้านซึมเศร้ายาคลายเครียดยาฮอร์โมนยาคุมกำเนิดนะครับยาจิตเวชบางตัวแนะนำไปตรวจสอบกับคุณหมอที่ให้ยาคุณมา เก้า คือไม่ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอ การออกกำลังกายคือการบูสต์อัตราการเผาผลาญพลังงาน ไม่ออกกำลังกายคืออัตราการเผาผลาญพลังงานก็จะต่ำหรือลดลง สิบ ข้อสุดท้ายอันนี้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้คือเครียดเรื้อรัง เวลาคุณเครียดคุณจะเครียดจนชินจนไม่รู้ตัวแต่ความเครียดทำให้ต่อมหมวกไตเนี่ยทำงานลดลงทำให้ต่อมหมวกไตล้า ความเครียดทำให้ไทรอยด์ทำงานลดลง ความเครียดทำให้คุณขยับตัวช้าในวันถัดมา ความเครียดทำให้นอนหลับไม่ค่อยสนิทแบบนี้เป็นต้น สิบ เหตุผลลดความอ้วนแล้วไม่ผอมลง ไปค่อยๆไล่ดูว่าคุณน่าจะเข้าข่ายตรงไหนแล้วแก้ที่สาเหตุครับ แก้ที่สาเหตุปลายเหตุคือคุณผอมลงแน่นอน รักทุกคนนะครับ ใครชอบความรู้เหล่านี้นะครับหรืออยากเรียนเป็นคอร์สออนไลน์ก็ได้ คุณสามารถเรียนได้โดยการพิมพ์คำว่า ซี เอฟ แล้วก็ขอราคาพิเศษจาก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเหลือ เจ็ดพันสองร้อย บาทช่วงโควิดช่วงนี้นะครับ ให้ราคาพิเศษรักทุกคนนะครับ สวัสดีครับ